สวัสดีครับผมคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนนะครับกลับเข้าสู่ช่อง LUXER นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีนะครับวันนี้เป็นเครือข่ายของ TrueMove นะครับวันนี้นะครับมีทั้งหมด เจ็ด ตัวนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปของผมต่อๆไปนะครับทุกคนครับตอนนี้ผมมีระบบระบบสมัครสมาชิกแล้วนะครับใครที่อยากจะสนับสนุนผมเนี่ยสามารถสมัครสมาชิกได้เลยนะครับมีสองราคา ยี่สิบห้า แล้วก็ ห้าสิบ นะครับผมก็สิ่งที่ทุกคนจะได้เนี่ยนะครับก็จะเป็นทุกคนเนี่ยนะครับจะได้รับชมคลิปก่อนคนอื่นนะครับก่อนที่ผมจะมาลงแบบ สาธารณะเนี่ยนะครับทุกคนจะได้รับชมก่อนนะครับสำหรับคนที่สมัครสมาชิกนะครับและที่สำคัญเนี่ย ก็คือคุณจะได้รหัสเน็ตฟรี ก่อนคนอื่นและที่สำคัญนะครับผม คุณอาจจะได้รับรหัสเน็ตที่ผมไม่เผยแพร่นะครับผมที่ผมได้มาแล้วผมไม่เผยแพร่เนี่ย ผมให้แค่ระบบสมัครสมาชิก ได้นะครับผมก็ ใครที่อยากจะสนับสนุนผมเนี่ยนะครับก็สามารถสมัครสมาชิกได้เลยนะครับผมโอเคนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ไม่ควรมีตังในซิมนะครับเพื่อป้องกันการโดนหักเงินนะครับผมและก็ที่สำคัญนะครับใส่ให้ครบทุกตัวนะครับรหัสเน็ตทุกตัวเนี่ยมีเงื่อนไขนะครับถ้าซิมของคุณตรงตามกับเงื่อนไขของรหัสเน็ตฟรีก็สามารถใช้งานได้นะครับแต่ถ้าซิมของคุณไม่ตรงตามกับเงื่อนไขของรหัสเน็ตก็ไม่สามารถใช้งานได้นะครับโอเคครับสำหรับรหัสเน็ตตัวแรกกันเลยนะครับสำหรับตัวแรกนะครับผม ดอกจัน แปดเจ็ดแปดดอกจัน สี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่เหลี่ยมนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ หนึ่งกิกนะครับผมใช้งานได้หนึ่งวันนะครับผมทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้หนึ่งกิกใช้งานได้หนึ่งวันนะครับ แล้วก็ตัวที่สองนะครับดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้ ไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับหนึ่งกิกเหมือนกันนะครับผมใช้งานได้หนึ่งวันนะครับ ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจันแปดเจ็ดแปดนะครับดอกจันสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้หนึ่งกิกไม่อั้นไม่ลดสปีดใช้งานได้หนึ่งวันนะครับ แล้วก็ตัวที่สามนะครับดอกจันแปดเจ็ดแปดนะครับดอกจันแปดแปดสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับผมเอ้ยขออภัยดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันแปดแปดดอกจันหนึ่งสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับหนึ่งกิกใช้งานได้หนึ่งวันนะครับผมทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจันแปดเจ็ดแปดนะครับดอกจันแปดแปดดอกจันหนึ่งสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้หนึ่งกิกใช้งานได้หนึ่งวันนะครับ สำหรับตัวที่สี่นะครับดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันแปดศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งแปดสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับแลกวันใช้งานได้สามสิบวันหรือว่าหนึ่งเดือนเลยนะครับใครที่แบบ ซิมกำลังจะหมดอายุเนี่ยสามารถกดรหัสตัวนี้ไปได้เลยนะครับทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจันแปดเจ็ดแปดนะครับดอกจันแปดศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งแปดสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้แลกวันใช้งานได้สามสิบวันหรือว่าหนึ่งเดือนเลยนะครับ แล้วก็ตัวถัดไปเป็นตัวที่ห้านะครับดอกจันแปดเจ็ดแปดนะครับดอกจัน แปดสามแปดแปดสาม สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้ หนึ่งร้อย เอ็ม บี ใช้งานได้ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ใครที่แบบฉุกเฉินจริงๆนะครับ เฟซทักเฟซทักไลน์นะครับไว้แบบแชทไลน์แชทเฟซเนี่ยนะครับ ตัวนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่ามัน มาในระยะเวลาแค่ หนึ่ง ชั่วโมงนะ แล้วก็ปริมาณมันไม่ได้เยอะมากนะครับสำหรับฉุกเฉินเนี่ยสามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปดนะครับ ดอกจันแปดสามแปด ขออภัยครับ แปดสามแปดแปดสาม สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้ หนึ่งร้อย เอ็ม บี ใช้งานได้ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ตัวถัดไปเป็นตัวที่ หก นะครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปดนะครับ ดอกจันสอง ดอกจันหนึ่ง สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้ สามร้อยยี่สิบ เอ็ม บี นะครับ ใช้งานได้ หนึ่ง วันนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ดอกจัน แปดศูนย์แปดนะครับ สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับ สิบห้า กิกนะครับ ใช้งานได้ สามสิบ วันหรือว่า หนึ่ง เดือนเลยนะครับ ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดอกจันแปดศูนย์แปด สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้ สิบห้า กิก ใช้งานได้ สามสิบ วันหรือว่า หนึ่ง เดือนเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ผมพูดผิดพลาดเยอะมากต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมก็ อย่าลืมนะครับ ใครที่อยากจะสนับสนุนผมนะครับ แล้วอยากดูคลิปแบบก่อนใคร อยากดูคลิปพิเศษสำหรับระบบสมัครสมาชิกเนี่ยนะครับ สามารถกดสมัครสมาชิกด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามผมด้วยก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
วิธียกเลิกเน็ตฟรีจะมีทั้งหมด สอง แบบนะครับ ก็คือวิธียกเลิกเน็ตฟรีทีละตัวนะครับ แล้วก็ยกเลิกเน็ตฟรีทั้งหมดที่เราเคย สมัครนะครับผม โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม ซึ่งขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าอันนี้เนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะยกเลิกสำหรับเน็ตที่เราเสียตังค์ในการเติมหรือเปล่า แต่แน่นอนว่ามันจะยกเลิกเน็ตฟรีนะครับผม เพราะฉะนั้นก็โอเคนะครับผม เดี๋ยวผมจะเริ่มจากยกเลิกทีละตัวก่อนนะครับสำหรับการยกเลิกทีละตัวเนี่ยนะครับ ก็ให้ทุกคนกดดอกจัน เก้าศูนย์หนึ่งนะครับผม หลังจากนั้นให้กดดอกจันนะครับผม กดตัวที่จะยกเลิกนะครับ ตามด้วยสี่เหลี่ยมนะครับผม ก็อย่างเช่นอ่ะผมจะยกเลิกตัวที่เป็นรหัสเน็ตฟรีของพม่านะครับ ก็คือดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าสี่เหลี่ยมนะครับ วิธียกเลิกทีละตัวก็คืออ่ะสมมุติถ้าผมจะยกเลิกตัวนั้นก็ดอกจันเก้าศูนย์หนึ่งนะครับผม ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้านะครับ ตามด้วยสี่เหลี่ยมนะครับ แค่นี้นะครับ ดอกจันเก้าศูนย์หนึ่งเนี่ยนะครับ ก็เป็นตัวยกเลิกนะครับสำหรับดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าเนี่ยก็จะเป็นรหัสเน็ตที่เราจะยกเลิกนะครับ ก็ให้กดสี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกไปได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นการยกเลิกทีละตัวนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งวิธีนะครับผมก็สำหรับวิธีที่สองเนี่ยนะครับ ก็คือยกเลิกทั้งหมดนะครับ โดยการในการโดยการยกเลิกทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็ให้กดดอกจันหนึ่งเก้าศูนย์สี่เหลี่ยมแค่นี้เลยนะครับ แล้วก็กดโทรออกไปได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นการยกเลิกทั้งหมดเน็ตฟรีทั้งหมดเลยนะครับผม